สวัสดีครับ กลับมามาพ้อกันแล้วครับ กลับมาเจอกันแล้วกับช่องนพพร ชาแนล สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนครับ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพร เอฟ ซี บอสโจยมนินทร์ครับ เอฟ ซี ศิลปินสู้ผู้สุคนครับ กรีดเลือดออกก็มีแต่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับเนาะ สวัสดีครับเมื่อนี้เช้า วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ บรรยากาศทางบ้านพี่น้องเป็นจังได๋แน่นอชุ่มฉ่ำบ่เนาะครับ อยู่นี่รู้สึกว่าฝนตกครับ ฝนตกนะครับ อมองไปข้างนอกนี่ก็ฝนตก อาจจะได้ยินเสียงรบกวนแหน่หน่อยหนึ่งเลยครับเด้อ ครับเช้าๆของวันพุธที่ยี่สิบสี่นะครับ กะมาอัปเดตนะครับ เกี่ยวกับ ภาพยนตร์เรื่องของคายอ้อครับพี่น้อง หลังจากที่เราติดตามกันมาหลายคลิปแล้วครับ เกี่ยวกับคายอ้อครับ เป็นหยังวันนี้คืออยากมาเล่าเช้าๆแม่นบ่ครับ วันนี้ ทางบอสโจยมนินทร์ครับ หรือว่าบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเขานี่แหละครับ อ่าจะไปคุยกับผู้กำกับครับ มื้อนี้เราได้ครับเป็นการเปิดตัวผู้กำกับภาพยนตร์คายอ้อครับ กับ ทางบอสโจ นะครับก็ได้โพสต์บอกว่า สักครู่นะครับ อ่า สักครู่นะครับ รู้สึกว่าเฟซแก ดีใจเด้ จะได้เห็นหน้าผู้กำกับ คายอ้อวันนี้นะครับ กับวันนี้ครับเป็นที่ ทราบครับว่าวันนี้บอสโจยมนินทร์ครับกับทางเสี่ยเล่ เต้นรถมังกรนะครับผู้ร่วมหุ้นกับทางพี่หมูหยองนะครับเลสซิ่งนะครับ กะ จะนัดนะครับกันไปคุยงานนะครับเรื่องของคายอ้อ นะครับ อ่า อยู่ที่กรุงเทพมหานครครับ กะก่อนหน้านี้ครับ ทางบอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์ตลอดเนาะครับเนาะว่า อ่า ได้แล้วผู้กำกับนะครับได้ได้ผู้กำกับแล้วนะครับ ได้ทางผู้กำกับแล้ว แต่ว่ายังไม่เปิดเผยชื่อนะครับยังไม่เปิดเผยชื่อ นะครับ แต่มื้อนี้ก็ เป็น น่าจะเปิดเผยมื้อนี้ครับ นะครับ ก็คือแต่ก่อนก็มีการโพสต์ว่าแค่ชื่อผู้กำกับและผู้ช่วยผู้กำกับคายอ้อ คนทั่วประเทศก็รู้จักผลงานอันยิ่งใหญ่ขนลุก นะครับ กะ เอ่อมื้อนี้ครับ ทั้ง อ่าทั้งเมื่อคืนนี้ครับทั้งบอสโจกับซ้อนุชนะครับพร้อมทีมงานเสี่ยนนท์ เจ บี นะครับก็ได้ไปหมู สายมูนะครับเนาะไปไหว้พระเป็นสิริมงคลที่วัดหัวลำโพงนะครับก่อน อ่า ก็ไปไหว้พระขอพรเสี่ยงโชคนะครับไปจับลูกปิงปองก็ได้ สองตัวก็ได้เจ็ดหก นะครับส่วนสามตัวก็ได้หกสองหกนะครับหลังจากจับเสี่ยงโชคแล้วก็ไปทำบุญปล่อยนก นะครับปล่อยนกนะครับปล่อยนกให้เป็นอิสระภาพว่าสั้นว่า นะครับแล้วก็มีการไปทำบุญบริจาคให้กับมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับแล้วก็บริจาคโลงศพให้กับ ศพผู้ไร้ญาตินะครับ แล้วในระหว่างคลิปที่ผมเบิ่งกับบอสโจก็ได้บอกครับว่าศักดิ์สิทธิ์ เป็นสายมูแล้วยิ่งไปมูที่ฮ่องกงมาครับ เหลือเชื่อครับใกล้ ที่แนะนำเรื่องเกี่ยวกับสายมูก็ได้บอกว่า บอสโจต้องทำใจนะนะครับถ้า ซึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อหน้าเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากบอสโจต้องทำใจว่าถ้า หากมีคนใดที่ไม่จริงใจหรือว่าบ่เจตนาดีกับบอสโจเขาคนนั้นจะออกจากชีวิตไป โห ทันตาเห็นครับทันตาเห็นครับกลับมาบ่พอมือสองมือครับ ผู้กำกับ ภาพยนตร์คายอ้อคนเดิม ถอนตัวออกจาก การกำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เลยครับ เฮ็ดให้ ผู้กำกับ ต้องหาผู้กำกับคนใหม่ครับ เพราะฉะนั้น เขาอาจจะเป็นสิ่งที่บ่ดี ก็เป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมครับถ้าเราทำไปแล้วอาจจะเสียหายมากกว่านี้ก็เป็นได้แต่นี่เขายังบ่ได้เริ่มครับ แต่เสียเงินไปแล้ว สองจุดหนึ่ง ล้านนี่ก็ค่อนข้างเยอะแต่ถามว่ามันก็ดีกว่าที่ยัง ที่ไปเริ่มแล้วแล้วมันไปต่อ ไม่ได้อย่างเช่นไปไปถึงกลางคันแล้วแล้วทิ้งไปเลยแต่อันนี้ยังไม่ได้เริ่มครับเฮามานับหนึ่งใหม่ครับ เฮามานับหนึ่งใหม่บ่เสียหายครับบ่เสียหายนะครับ ทางเสี่ยเล่ผู้ลงทุนกับทาง คุณหมูหยองเพิ่นก็ให้กำลังใจกันตลอดครับ ล่าสุดนะครับเมื่อคืนนี้บ่ครับ ทาง ทางผู้เฟซบุ๊กส่วนตัวนะครับ พี่หมูหยอง เพิ่นก็ได้ ให้กำลังใจนะครับเพิ่นได้ โพสต์นะครับรูปพร้อมแท็กบอสโจ นะครับ บอกว่า โทรให้กำลังใจกันอยู่เสมอลุยต่อเพื่อนนะครับเป็นรูปที่ คุณหมูหยองเพิ่นโทรหาบอสโจครับ โดย Facebook สมาน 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 จันทรเท้านะครับ เป็น Facebook ส่วนตัวของพี่หมูหยองครับไปโทรให้กำลังใจของบอสโจครับ อ่านะครับก็บ่รู้ว่าล่าสุดนะครับ เห็น Facebook เพิ่นก็อยู่บนรถนะครับ ผมบ่แน่ใจว่าเพิ่นกำลังเดินทางมากรุงเทพหรือมหานครหรือเปล่าเราก็รอลุ้นนะครับ ครับบ่ว่าการเจรจาครั้งนี้สิเป็นจั่งใดเราก็หวังว่านะครับ จะได้ผู้กำกับและผู้ช่วยผู้กำกับนะครับ ภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับมาให้เราได้รับชมนะครับเราก็ให้กำลังใจครับ แต่สัญญาณที่ดีออกมาแล้วครับบอสโจเริ่ม อ่า มีท่าทีที่ชัดเจนขึ้นนะครับ มีความมั่นใจขึ้นครับว่า ผู้กำกับคนนี้และผู้ช่วยผู้กำกับคนนี้น่าจะทำได้สำเร็จนะครับ จั่งใดเราก็รอลุ้นไปตามๆกันนะครับ ย้อนกลับไป ดูเหตุการณ์ อ่า Facebook ก่อนหน้านี้ครับของหมูหยองเรซซิ่งนะครับ เพิ่นได้ มีการประชุมสาย สาม คนครับ ผู้ถือหุ้นครับ บอสโจเสี่ยเล่หมูหยองครับเพิ่นก็บอกว่าการที่พวกเราจะทำงานใหญ่ ทุกคนต้องชัดเจน เนาะเพื่อน เพราะพวกเราก็ผ่านอะไรมาด้วยกันหลาย ๆ อย่าง พวกเราสามคนเป็นคนที่ง่าย ๆ ในสายตาคนอื่น แต่เราก็อยากให้เขาฉุดคิดว่าพวกเราง่าย ๆ คุณก็ต้องทำให้มันง่าย ๆ เหมือนที่พวกเราอนุมัติ ง่าย ๆ หน่อยแล้วกันนะครับ อันนี้ เป็นที่ผ่านมาแล้วนะครับ ปล่อยทิ้งไป ปล่อยทิ้งไปนะครับ ส่วนมื้อนี้ นะครับ เราก็ติดตามทางเฟซ หนุ่มโจ ยมนินทร์ นามวงศา สาวน้อยเพชรบ้านแพงต่อครับพี่น้อง ตามต่อครับว่า จะมีการไปคุยแล้ว หลังจากคุยแล้วบอสโจสิมาเว้าให้เราฟังจั่งใด นะครับ กะ มื้อนี้แหละครับ ย้อนกลับไปข้อความแรกครับ ล่าสุดครับของบอสโจครับ ดีใจเด้จะได้เห็นหน้าผู้กำกับคายอ้อ วันนี้แหละครับ นะครับ กะ รอติดตามครับรอติดตาม ลุ้นครับ ผมก็ลุ้นนะนอนแทบบ่หลับครับกับบอสโจครับ เพราะว่ามันเป็นหนัง ชื่อแค่ชื่อก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วครับคายอ้อครับ โอ้ขนลุกครับ ถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นจั่งใดหรือ กับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดแชร์ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ